สวัสดีค่ะ วันนี้เข็มสอนก็ โอกาสดีนะคะทุกคนวันนี้เป็นวันพระธรรมสวนะเป็นวัน พระขึ้น15ค่ำเดือน10ปีมะโรงนะคะทุกคนคะวันนี้เข็มสอนก็เป็นวันพระใหญ่ด้วยเข็มสอนก็ จะมีวันนี้ก็จะไปวัด ก็จะเตรียมข้าว นี่คือจะไปใส่ บาตรพระภิกษุสงฆ์นะคะทุกคนคะ แล้วก็ได้แกง ไก่ใส่กะทิหน่อไม้ส้มนะคะทุกคน ก็จะเป็นข้าวกระยาสารทเพราะว่า ช่วงนี้ก็เป็นบุญข้าวกระยาสารทแล้วก็เข็มสอนก็ จะเตรียมไปวัดด้วยนะคะทุกคนค่ะทำเองค่ะนี่ก็จะเป็นข้าวต้มผัดนะคะทุกคน ส่วน บุญเดือน10เป็นข้าวกายศาสตร์ที่ หลายพื้นที่หลายจังหวัด ก็จะมีการเลี้ยงข้าวกายศาสตร์ หรือว่าเป็นประเพณีบุญเดือน10นะคะทุกคนค่ะเข็มสอนก็เตรียม ห่อข้าวน้อยนะคะทุกคน คนอีสานก็จะเอิ่นห่อข้าวน้อยนะคะทุกคนค่ะก็จะเป็นประเพณีของ หลายๆพื้นที่นะคะเข็มสอนก็จะเตรียม ก็จะเป็นย่างปลาเนาะค่ะ ก็จะเป็นข้าวกระยาสารทแล้วก็จะเป็นผลไม้นะคะทุกคนค่ะ ก็จะเป็นข้าวต้มด้วยกันเนาะค่ะจะไปเลี้ยง ข้าวกระยาสารทก็เป็นความเชื่อของ หลายๆพื้นที่นะคะเป็นการไหว้บรรพบุรุษเอิ่นพี่เอิ่นน้องไปเลี้ยงปู่ย่าตายายเนาะค่ะบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะคะทุกคนก็จะเป็นนะคะน้ำหวานเป็นน้ำเปล่าแล้วก็ มีธูปแล้วก็จะมีเทียนนะคะทุกคน โอเคมาสอนลืมไป ต้องห่อข้าวน้ำเด้อค่ะทุกคนค่ะมีแต่กับข้าวมีแต่แนวกินเขาก็ต้อง ห่อข้าวไปด้วยไปเลี้ยง บรรพบุรุษของเรานะคะนี่เอิญห่อข้าวน้อยเนาะค่ะ ที่จริงก็ต้องห่อใบตองนะคะแต่ว่าเข็มสอนคิดว่าถุงยางห่อสะดวกดีแต่ว่าเราก็จะเตรียมใบตองไปด้วยเพื่อที่เราจะไป ยายนะคะทุกคนขา โอเค เดี๋ยวเราจับใส่ เดี๋ยวเราจะเอาใส่ในตะกร้ากัน มีอะไรบ้าง แป๊บหนึ่งนะคะ เอาบุญนำกันเด้อค่ะทุกคนค่ะ เอาบุญด้วยกันเด้อน้อมอนุโมทนาบุญนำกันเด้อจ้ะ สร้างบุญสร้างกุศล เมื่อมีเวลาเมื่อมีโอกาสนะคะทุกคนค่ะ กรวดน้ำทำบุญ สร้างบุญสร้างกุศลกันเนาะค่ะ ประเพณี ไทยทางพระพุทธศาสนาเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้เข็มสอนก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเป็นคลิป การไปสร้างบุญไปวัดกันนะคะเป็นวันพระธรรมสวนะขึ้น15ค่ำเดือน10ปีมะโรงค่ะทุกคนไปเอาบุญนำกันเด้อจ้ะมีเข็มอัปสร พาทุกคนไปเอาบุญกันห่อข้าวน้อยเนาะค่ะไปเลี้ยงปู่ย่าตายายบรรพบุรุษพ่อวิชิตจันเสริมนะคะ สาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะ